สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสาภาพสวยๆหนึ่คันมือเดียวป้ายแดง คันนี้กับ To y ย ta าซ r รุนหยดน้ำนะครับเครื่องพันห้าเกียร์ออโต้นะครับทนทานดูแลง่ายใช้สบายครับคันนี้ตัวท็อปเลยครับ69,000บาทนะครับ69,000าบาทเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของเดินไปคุณครูนะครับดูแลมาดีมากๆนะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้ Airbag ABS นะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานราคาสภาพแจ่มๆแล้วก็ประหยัดสุดๆเลยครับคันนี้ติดแก๊ส LPG หัวฉีดมาให้นะครับใครที่สนใจนะครับสุดคุ้มเลยครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่แถวมีนบุรีนะครับ โรงพยาบาลคลองสามวามิมนบุรีกรุงเทพนะครับโทรเจราจาสอบถามได้เลยครับขอรูปเพิ่มได้เลยครับคันนี้จองได้ทันทีรับประกันได้ลดแน่นอนนะครับกับรถสวยๆส,สภาพงามๆใครที่หารถใช้งานนะครับเน้นประหยัดเน้นทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวถึงปีจะลึกนะครับแต่ดูแลง่ายๆสบายๆนะครับแล้วก็ทนสุดๆประหยัดอีกต่างหากนะครับเน้นใช้งานเดินทางใกล้ๆเอาไว้ขับขี่ทํางานซื้อกับข้าวจ่ายตลาดให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ให้น้องๆขับไปมหาลัยก็สุดยอดแน่นอนครับภายในเบ ผ้าสวยๆนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับไม่ธรรมดา a อแ b บ g ก ABS นะครับแอแบกคนขับนะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับมือเดียวป้ายแดงสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับแอแบักคนขับนะครับระบบไฟฟ้าด้วยสุดยอดแน่นอนกับราคาและสภาพนะครับเหมาะสำหรับสมาชิกที่หารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ69,000่นบาทเพียงเท่านั้นครับราคาสภาพแจ่มแน่นอนนะครับ ตอบโจทย์สําหรับบ้านใดก็ตามนะครับที่กําลังหารถใช้งานไม่ต้องซื้อผ่อนแบบแพงๆก็ได้นะครับเราเน้นใช้งานแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยครับลองชมและพิจารณาดูครับถ้าเข้ากับ ใครก็จัดไปเลยครับเอกสารอยู่ครบนะครับคู่มือนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับราคาสภาพแจ่มๆเลยนะครับติดแก๊สหัวฉีดมาให้นะครับบอกเลยครับสุดคุ้มใครที่หารถใช้งานนี่เลยครับนํามาฝากให้กับสมาชิกนะครับถึงรถไฟฟ้าจะมานะครับแต่ถ้าเราเน้นใช้งานก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับก็ใช้ชิวๆไปครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับติดแก๊ส ถังแคปซูลนะครับมีพื้นที่วางของด้านหลังด้วยครับก็ใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายแน่นอนขับได้ทั่วไทยไปได้ทั่วไทยครับประหยัดสุดๆนะครับ กิโลละ1บาทกว่าๆนะครับเครื่องพันห้านะครับโอเคนะครับนามาฝากให้กับสมาชิกนะครับตัวนี้พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ก anyway> like ําล in ังหารถใช้งานก็โทรเจรจาไปเลยครับโทรได้เลยโทรได้ตลอดนะครับขอรูปเพิ่มได้นะครับขอวิดีโอคอลก็ได้นะครับขอคลิปก็ได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าคันชอบและสนใจกับราคาและสภาพนะครับสุดคุ้มแน่นอนเน้นใช้งานทนทานดูแลง่ายประหยัดนะครับสุดยอดแน่นอนครับคันนี้คัดและเช็คมาอย่างดีนะครับสภาพสวยจัดไปเลยครับราคาบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน ไม่ต้องซื้อใหม่ไม่ต้องซื้อแพงถ้าเราคัดรถดูรถสวยๆสภาพดีๆเน้นใช้งานราคาหลักหมื่นก็ตอบโจทย์ให้กับสมาชิกที่กําลังหารถใช้งานนะครับเน้นเป็นคันที่2ก็ดีคันที่1ก็ได้นะครับเหลือเงินเยอะ